Traffic Channel TV Online.
หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า นาพี่ขอมาอยู่ด้วย มีความสุขกันตรงนี้แล้วกันนะโยกได้นะจ๊ะด้านหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้นวลน้อยขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
จากใจน้อง ขอทำด้วยนะคะ มีหนุ่มชาวกรุงฝากความรักหมายมุ่งไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ถ้าว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังทำกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี ขอกันปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น
ผ่านมากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉาย
ดินนิ่มๆให้แข็งปึ้งมาให้เรานั่งกันวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสมบัติทัวร์ด้วย
ค่ะไม่เหมือนปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วยังไงปีที่แล้วเป็นยังไง
นะครับขอบคุณพี่การด้วย ปีที่แล้วนางงามเป็นแบบนางอะไรเดีย
ลุยโคลน
ลุยโคลนฝนตกเละหมด
ใช่ค่ะปีที่แล้วคือฝนตกนะคะปีนี้ก็อากาศเป็นใจฟ้าฝนดีมากค่ะ
ครับ เดี๋ยวมีข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งเรื่องนะครับท่านใดที่มาแล้วนะครับยังไม่ทราบวันนี้นะครับโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
PMG นะครับพระราม 2นำเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับมาตรวจความดันให้ท่านมาตรวจเส้นเลือดให้ท่านว่าเส้นเลือดไหนตีบไหนตันไหนพองไหนยุบไหนฟีบอย่างเงี้ยครับ ตรวจฟรีเลยนะครับอยู่ข้างเวทีนะครับอยู่ทาง ถ้าหันหน้าเข้าเวทีอยู่ทางซ้ายนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ซ้ายมือของเวทีนะครับท่านสามารถมาตรวจสุขภาพได้ฟรีนะครับจากโรงพยาบาล PMG นะครับพระราม 2นี่อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ มาตรวจสุขภาพฟรีได้
มากันได้เลยนะคะใครตอนนี้นะคะอยากกังวลเรื่องสุขภาพนะคะให้เช็คสุขภาพก็เชิญได้เลยนะคะด้านซ้ายเวทีนะคะ
นะครับ เชิญได้เลยครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ มานั่งที่โต๊ะเลยนะครับแล้วก็เฮ้ยยังไม่ได้เครื่องดื่มนะครับขออนุญาตเชิญท่านนะครับไปด้านหน้านะครับจุดลงทะเบียนอยู่ด้านหน้านะครับ
ที่นี่สวยมากค่ะอุ่นไอดิน ร้านกินดื่มบาร์แอนด์รีสอร์ทค่ะ
อันนี้อยู่บางบัวทองครับ
ค่ะ ร้านเพชรพีเหลงค่ะลี่เฮงค่ะ
หลีเฮงครับหลีเฮง หลีเฮงครับผมร้านของดร.พีครับ
เอาค่ะ
ครับ ประธานกตร
อ่านผิดอีก
จังหวัดนนท์นะ
โอเคค่ะ
หลีเฮงครับผม
ค่ะหลีเฮงนะคะ
โอเค
ร้านโกทองพระราม 5ค่ะ
มุกเยอะแน่ๆคนนี้
มุกเยอะวันนี้มาเยอะค่ะมุกมา
ต่อ คุณต่อ
บริษัทคอมโปรเฟชชั่นแนลลิมิเต็ดไอทีเน็ตเวิร์กลิมิเต็ดนะคะบ้านเอกเขนกนะคะและ ABS Auto ค่ะโดยอาโน
ของอาโน
เรื่องรถจัดไปค่ะ Extreme Snooker นะคะ The Palace Bar
ของพี่โก้
สมาคมกู้ชีพบัวเพชรโดยนายกโกท่าทร
โก้ ทาซา
อันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า
าย
วันนี้นะครับท่านนายกโก้ของเรานะครับส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับแล้วก็กู้ชีพบัวเพชรนำรถ ambulance นะครับมาดูแลความปลอดภัยให้พวกเรานะครับ
ไม่อยากใช้บริการ
อยู่ด้านหน้า
รถ ambulance
มันเป็นความสบายใจของผม
เอาเหรอ
อ่า
ผมเนี่ย เต้นๆอยู่ลมบ้าหมูกิน
เอาเหรอ
ผมเป็นบ่อยผมก็เลยเรียก ambulance มาเยอะๆผมเป็นบ่อยนะครับก็ขอบคุณท่านนายกโกะแล้วก็กู้ชีพบัวเพชรด้วยนะครับที่มาพวกเราวันนี้นะครับ
โอเคค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ
เจียหลีคาเฟ่
เจียหลีคาเฟ่ไซน้อยค่ะ
เจียหลีมานะครับขายถั่วและอยู่นู่น
ขายถั่วแระอยู่นะของโปรดเลยอะถั่วแระอะ
ของอร่อยเลยนะคะ
อร่อยค่ะแล้วก็บริษัทอายิโนโมโตะจำกัดโดยผลิตภัณฑ์เบอร์ดี้นะคะกลุ่มบ้านนนทบุรีค่ะบริษัทรังสีสเตนเลสจำกัดค่ะบริษัท AD Product Plus จำกัดค่ะบริษัทไทยไชนีสวอลเฟิร์มจำกัดค่ะบริษัทเอเชียวินเทรดจำกัดค่ะบริษัท Global Wintrade จำกัดค่ะค่ะ
รายชื่อสปอนเซอร์ของเรา
รายชื่อสปอนเซอร์ของเราวันนี้นะคะหนาแน่นมากทั้งหมด40สปอนเซอร์เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ เรียกได้ว่าแน่นจริงๆนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะเป็นสปอนเซอร์รายสำคัญนะคะในการจัดงานวันนี้เลยนะคะ
แน่นจริงๆ
ที่ไหนครับ
ครบแล้วค่ะ 40รายชื่อ
ครบแล้ว 40
นี่
เวทีมีช่องตรงกลางนี่เดี๋ยวตอนรำวงต้องระวังนะ
ต้องระวังนะคะระวัง
รู้คอนเซ็ปต์หรือยังคะว่าทำไมทำแบบนี้คือจริงๆแล้วเวทีรำวงอ่ะมันจะมีแค่ฝั่งเดียว
ไม่ทราบ
ไม่เคยมีสองฝั่งแบบนี้
ค่ะ
คอนเซ็ปต์ของคนจัดงานเขาคิดว่าลำฝั่งนี้เสร็จเพื่อไม่ให้เสียดุลการค้าเดินข้ามมาลำฝั่งนี้ต่อ
เขาคิดมาดีแล้ว
ธรรมดาที่ไหนนะคะธรรมดาที่ไหน
ก็วันนี้เราก็ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ในการจัดงานในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งสปอนเซอร์มีหลาย
เยอะมากเยอะ
ร้านมากใช่ค่ะ
เยอะมาก
มาก
เยอะมากเลยค่ะ นะคะก็อันดับแรกนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ศิลปการพาร์คค่ะ บริษัทศิลปการ Property จำกัดค่ะ บริษัทดีวูดจำกัดค่ะ ร้าน Day to Night ท่าอิฐค่ะ บริษัทเป็ดน้ำแข็งจำกัดค่ะ โรงน้ำแข็งบางสีเมือง สวอตดิงกิ้งวอเตอร์ บริษัทสวอนพลาสติกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โบเดกัสไวน์
เอ๊ะคุ้นๆนะ
ค่ะคุ้นๆที่ประจำ บ้านเนื้อปูซีฟู้ด
โอ้ยอันนี้ก็ยิ่งคุ้นใหญ่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วเจ้าของที่มาแล้ว เดี๋ยวกุ้งจะไปเป็น ปีกปีกให้นะคะ
ต่อกันเลยนะคะ บริษัทกวิน 888 จำกัดนะคะ กลุ่มเพื่อนประธานชาตินะคะ และ
อุ๊ย
ร้านลงขันตำนานเพลงเพื่อชีวิตนะคะ
สวัสดีมากเลยอ่ะ
โชคดีทะเบียนและบุญเชอร์แฟคทอรี่นะคะ เจนตัสบุญเชอร์นะคะ ชาไมเฟรชพรีเมียมบีสนะคะ ร้านฤทธิสินนะคะ น้องอิงไก่สดนะคะ ตลาดสิริมงคลและผาแดงเครน 888
โอเคเบรกก่อนครับ ผมงงมากเลยอยู่ๆสาวๆก็มาจากไหนเยอะแยะหมด นะครับ ผมอยาก
สาวเหลือน้อยค่ะ สาวเหลือน้อย
จะ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละมักสามชาดังๆให้กลบเสียงบางไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกัน เจ้าสาวคนนั้นนะเพื่อนฉันใช่ใคร เอ้ยช่าง มันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา มองกลองยาวบ้านนาบ้านเราเลยออกกันมองไม่ได้ ชาวบ้านก็มากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร ช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแต่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละมาร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล ขอร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านักคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่น้ำไหล ออกตา ว่ารักว่าชอบเธอมากฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วส่งกลับความ จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่ฉัน ต้องตีต้องเสือ น่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ
มากครับผมบอกให้
สวัสดีครับ ผมนิทัศน์ วงบุญนาคประธานกตตลสภ.บางศรีเมืองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
12,999 บาท 12,999 บาท เดี๋ยวรอ
เชิญแม่บ้านด้วยครับเพื่อเป็นสิริมงคลทั้งครอบครัวครับ
สอเสือหรือสอสารา เขา
เสร็จเรียบร้อย
มอบมาแล้วครับ
ต่อเลย
เราแชร์บ่อยเรารู้เลย 7,000 สีแดง เด่นว่าไง เด่นบอบ
10,000
มอบเลยครับ
ยังอันนี้พวกนี้ยังเลย
ไม่น่าเชื่อผู้หญิงตัวเล็กๆทำได้ขนาดนี้
ผม12,000 บาท
12,000 บาทแล้วครับตอนนี้
เอาแล้วซีคอนเอาแล้ว
หายากนะฮะสมเด็จพุทธาจารย์โตนะปาก9 นิ้วเนี่ยพร้อมหลวงพ่อเงินอีกตั้ง3 องค์
4 องค์นะครับพี่4 องค์ครับ ไม่ใช่องค์เดียวนะชุดนี้4 องค์เลยนะครับ
มีหลวงพ่อเงินอยู่3 องค์ครับแล้วก็หลวงพ่อโตองค์หนึ่ง
มีท่าน ไม่
ตอนนี้อยู่ที่ 12,000 ครับ
อาจารย์หนึ่งซีคอนบอกยอมไม่ได้ 15,000 บาท
ก็ตอนนี้อาจารย์หนึ่งซีคอนสู้มาแล้ว 15,000 บาทนะครับ
中国政府 CAS 的首席执行官，非常高兴今天能够来到这里。
ก็คุณคิงเป็นตัวแทนของทางหน่วยงานรัฐบาลจีนหน่วยงาน CAS นะคะคือสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนค่ะ
一直以来呢，这个中泰的友谊源远流长，特别是习主席提出来“一带一路”、中泰一家亲之后，两国人民的友谊更加的坚固。
ก็คือหลังจากที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้แสดงความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนะคะ ความยินดีของทั้งสองประเทศ ในฐานะไทยจีนพี่น้องกันคุณคิงก็ขอเป็นตัวแทนในค่ำคืนนี้ที่จะแสดงความสัมพันธ์อันนี้ให้กับทางไทยค่ะ
CES 呢，主要是作为中国的科技前沿，响应习主席提出的科技创新、科技强国，应诗琳通公主的要求，我们于2019年来到了泰国。
ก็คือทางหน่วยงาน CAS นะคะ เป็นหน่วยงานที่ท่านสมเด็จพระเทพด้วยการให้การสนับสนุนกับทางรัฐบาลจีน เพื่อสนับสนุนในการส่งเสริมความรู้ทางนวัตกรรมต่างๆ จากจีนส่งมาให้กับประเทศไทยเราค่ะ
在泰国呢，我们结识了很多的好朋友，特别是皮恰先生，给我们中泰之间的友谊，做出了不懈的贡献。在此，我代表中国政府表示由衷的感谢。
ก็คือผู้ใหญ่ของเรานะคะ ก็คือพี่ประธานชาติก็ได้ให้เกียรติกับทางรัฐบาลจีนเรา แล้วก็ให้เกียรติกับทางชนชาวจีนของเรานะคะ
今天呢，我看见现场的气氛也非常的热烈。那么我特别带来两幅中国知名的书画家写的字。那么这两个字呢，代表的是佛布达啊。那么也希望参加今天的拍卖，由我代表中国政府，代表 CES 无偿的捐赠给今天的活动，所有的费用捐赠给今天现场的组委会，捐赠给现场的警察局。希望我们中泰的友谊万古长青，希望中泰一家亲。
ค่ะ ก็วันนี้นะคะคุณคิงได้เตรียมอักษรวาด อันนี้คือวาดด้วยมือเลยนะคะ ไม่ได้ปริ้นออกมาจากที่ไหนนะคะ มาจากศิลปินชื่อดังของจีน ซึ่งมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทต่อ 1 ชิ้น 200,000 บาทต่อ 1 ชิ้น แล้วก็คุณคิงนำภาพนี้เนี่ยเพื่อมอบให้กับทางทั้งสองสภ.คือสภ.ปลายบางและสภ.บางศรีเมือง เพื่อเป็นการแสดงให้เกียรติประเทศเรา แล้วก็แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนของทั้งสองประเทศ เพื่อให้มีความสัมพันธ์อันดียืนยาวค่ะ
这两幅字的起拍价将由皮恰先生决定。
然后我希望这两幅字带回去的这个拍者可以带来幸运。
ก็คือของทั้งสองภาพนี้นะคะ ก็ขอมอบให้กับประธานสิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์พี่ประธานชาติของเรานะคะ หลังจากนั้นจะมอบให้ใครหรือสภ.ไหนก็แล้วแต่พี่ประธานชาติเลยค่ะ
โอเค
ให้ทั้งสองสภ.พี่ประธานชาติมอบให้สอง
ครับ
นอนแล้วบ่มีไผกอด สองแขนแล้วบ่มาให้สิซอน กอดไว้บ่มีไผมา หอมหลายแม่นแก้ม ได้ดอกน้องมาประคอง
Traffic Channel TV Online.